สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สาม มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตหนึ่งเรื่องสำคัญครับสำหรับในเรื่องของตาราง ซึ่งออกเรียบร้อยครับเกี่ยวกับเงินเดือนข้าราชการนะครับมกราคมปี หกแปด เงินเข้าวันไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ สำหรับในเรื่องของเงินเดือนข้าราชการนะครับผมที่มีการอัปเดตเงินเข้านะครับบัญชีสองรอบ เช็ควันเข้านะครับเริ่มจากปฏิทินการจ่ายเงินเดือนนะครับข้าราชการนะครับแล้วก็ค่าจ้างลูกจ้างประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนะครับผมกองบริหารเบิกจ่ายเงินเดือนค่าจ้าง บำเหน็จบำนาญครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของข้าราชการแล้วก็ ค่าจ้างลูกจ้างประจำนะมกราคมเนี่ยนะครับที่ออกสองรอบก็จะมีรอบวันที่สิบหกมกราคมแล้วก็อีกหนึ่งรอบวันที่ยี่สิบแปดมกราคมนะครับเดือนกุมภาพันธ์ครับวันที่สิบสี่กุมภาแล้วก็วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ครับ เดือนมีนาคมครับวันที่สิบสี่มีนาแล้วก็รอบที่สองวันที่ยี่สิบหกมีนาคมครับ เดือนเมษายนครับวันที่สิบเอ็ดเมษายนและก็รอบที่สองวันที่ยี่สิบห้าเมษายนครับเดือนพฤษภาคมครับวันที่สิบหกรอบแรกแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมรอบที่สองครับ เดือนมิถุนายนครับวันที่สิบหกมิถุนาแล้วก็วันที่ยี่สิบห้ามิถุนาครับ เดือนกรกฎาคมครับรอบแรกวันที่สิบหกกรกฎาคมรอบที่สองวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมครับ เดือนสิงหาคมครับรอบแรกวันที่สิบห้าสิงหาคม รอบที่สองนะครับวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมครับ เดือนกันยายนครับรอบแรกวันที่สิบหกกันยายนแล้วก็รอบที่สองวันที่ยี่สิบห้ากันยายนครับ เดือนตุลาคมครับวันที่สิบหกแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดตุลาคม เดือนพฤศจิกายนครับวันที่สิบสี่แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมครับเดือนสุดท้ายของปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเงินออกรอบแรกวันที่สิบหกธันวาคมรอบที่สองวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนั่นเองครับนี่ฮะก็เป็นข้อมูล ปฏิทินการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำนะครับประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ต่อมาครับเรามาดูปฏิทินการจ่ายเงินบำนาญรายเดือนของผู้รับบำนาญนะครับปีพศ สองห้าหกแปดนะครับเริ่มจากเดือนมกราคมครับก็คือยี่สิบสี่มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ครับยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ เดือนมีนาครับยี่สิบสี่มีนาคมนะเดือนเมษายนนะครับยี่สิบสามเมษายน เดือนพฤษภาคมครับยี่สิบสามพฤษภาคม เดือนมิถุนายนครับออก ยี่สิบสาม มิถุนายน เดือนกรกฎาคมครับเงินออกวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เดือนสิงหาคมครับเงินเดือนออกวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา เดือนกันยายนครับออกวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เดือนตุลาคมครับเงินออกวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เดือนพฤศจิกายนครับออกวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน และก็เดือนธันวาคมเนี่ยเงินเดือนนะครับนะบำนาญรายเดือนหรือผู้รับบำนาญนะครับผมออกวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนั่นเองนะครับนี่ฮะก็เป็นปฏิทินที่ระบุชัดเจนนะครับเดี๋ยวอย่างไรก็นะครับดูเป็นแนวทางแล้วกันสำหรับข้าราชการต่างๆเนาะตามที่แจ้งไปนะครับ เรามาดูในเรื่องของปฏิทินการจ่ายเงินเดือนของทหารกองประจำการปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันบ้างนะครับเริ่มจากเดือนมกราคมครับเงินออกวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกแปดนะครับเดือนกุมภาพันธ์ครับเงินออกเจ็ดมีนาคม เดือนมีนาคมครับเงินออกแปดเมษายนเดือนเมษายนครับรับเงินแปดพฤษภาคม เดือนพฤษภาคมครับรับเงินวันที่สิบมิถุนายน เดือนมิถุนายนครับเงินออกวันที่เจ็ดกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมครับรับเงินวันที่เจ็ดสิงหาคมเดือนสิงหาคมครับรับเงินวันที่ห้ากันยายน เดือนกันยายนครับรับเงินวันที่เจ็ดตุลาคม เดือนตุลาคมครับรับเงินวันที่เจ็ดพฤศจิกายน เดือนพฤศจิกายนครับรับเงินวันที่แปดธันวาคมแล้วก็เดือนธันวาคมนะไปรับเอาวันที่เก้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับนี่คือเป็นปฏิทิน การจ่ายเงินเดือนของทหารกองประจำการนะครับผมนะก็นะอัปเดตประมาณนี้นะครับทีนี้ในเรื่องของเกี่ยวกับการปรับเงินเดือนใหม่ เงินเดือนข้าราชการปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปวช ปวส ปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกมีการขึ้นเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับเริ่มจากวุฒิการศึกษาปวชนะครับเงินเดือนขึ้นนะครับถ้าเป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยก็อยู่ประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทแต่ว่าถ้าเป็นปีงบประมาณนะครับปัจจุบันคือล่าสุดสองห้าหกแปดก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็จะปรับเป็นนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทไปจนถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะฮะนี่คือวุฒิปวชนะครับต่อมาครับวุฒิปวสนะเงินเดือนก็นะครับเอาที่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลยนะครับก็เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทจนถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับนี่ฮะก็นะตามนี้เลยนะครับส่วนวุฒิปริญญาตรีนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปรับเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจนถึง หน หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่วนปริญญาโทนะครับหรือว่าวุฒิการศึกษาระดับปริญญาโทนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เพิ่มเป็น สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถึง สองหมื่นสามพันสามร้อย บาทนั่นเองนะครับแล้วก็วุฒิการศึกษาระดับปริญญาเอกนะครับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เพิ่มเป็น สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบ บาท ถึง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับผมเอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับในคลิปนี้ที่นำมาอัปเดตให้กับนะครับทางด้านของข้าราชการไม่ว่าจะเป็นข้าราชการแล้วก็ลูกจ้างประจำนะนะครับที่มีตารางเกี่ยวกับการได้รับเงินซึ่งก็แบ่งเป็นสองรอบตามที่แบ่งปันไป รวมไปถึงในเรื่องของนะครับผู้ที่ได้รับเงินบำนาญรายเดือนนะครับของผู้รับบำนาญนะนะก็มีการกำหนดชัดเจนในตารางที่แบ่งปันไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ทหารกองประจำการนะที่จะได้รับการจ่ายเงินเดือนก็ตามที่แจ้งนะครับรวมไปถึงในช่วงท้ายที่เป็นการปรับเงินเดือนใหม่ของนะครับข้าราชการตั้งแต่ระดับวุฒิการศึกษา ปวช ปวส ระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ไปถึงปริญญาเอกนะที่เป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะมีการปรับเท่าไหร่อย่างไรก็ตามที่แจ้งรายละเอียดไปนะครับผมเอาละคลิปนี้ประมาณนี้ครับอัปเดตกันนะเดี๋ยวติดตามกันคลิปถัดไปนะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลข่าวสารสิทธิสวัสดิการของภาครัฐต่างๆที่อัปเดตให้กับสมาชิกทุกท่านอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ